พื้นที่ใดก็ตามที่มีความเสี่ยงที่จะติด มีการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยนะครับประชากรที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ย ควรจะได้รับ vaccine ทุกคน นะครับ ตอนนี้เราก็ฉีดไปประมาณ 2,500,000 คนแล้วนะครับแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยคุณจอมขวัญก็จะเห็นหลัก10 ล้านแน่นอนนะครับมันก็จะฉีด rolling ไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่มีใครมาบอกว่าวันนี้ เดือนนี้ vaccine จะต้องมากี่ล้านโดส กี่ขวดกี่เข็ม ไม่ใช่ อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือภาษาทางแพทย์เนี่ยเขาใช้คำว่า
อืม
vaccine roll out ก็หมายความว่าเมื่อมีการฉีด vaccine เมื่อไหร่มันก็จะหมุนเป็นวงรอบของมันไปเรื่อยๆจนกว่า ที่จะ ประชากรทุกคนจะได้รับ vaccine ในระดับที่ปลอดภัยครับ แต่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าเมื่อ
ค่ะ
vaccine เนี่ยไปถึงจุดที่จะต้อง ให้การบริการฉีด vaccine ให้กับประชาชนทั่วไปแล้วไอ้ตรงนี้แหละครับมันก็จะเริ่มแค่เดือนแรกๆก็คือเริ่มกับผู้สูงอายุก่อนเพราะผู้สูงอายุเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อสูงแล้วก็มีกลุ่มโรค ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องโควิดเช่นความดันเบาหวานนะครับอ้วน
ค่ะ
หลอดเลือดหัวใจ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็จะได้รับ การจัด ลำดับให้มาฉีดเป็นกลุ่มแรกๆหลังจากนั้นก็จะเริ่มกระจายการฉีดไปให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับกลุ่มก้อนองค์กรต่างๆก็จะมีวิธีการฉีดเป็นกรุ๊ปนะครับการฉีดเข้ามามี3การนัดเข้ามาฉีด
อ่า
vaccine มีอยู่3ทางเลือก 1นัดผ่านหมอพร้อมนะครับ
ค่ะ
2เป็นกลุ่มก้อนองค์กรหรือว่าเป็นสังกัด พี่น้องประชาชนที่ มีสังกัด โรงพยาบาลที่ตัวเองรับสิทธิ์อยู่ก็ไป ลงสมัครนะครับไปลงชื่อลงทะเบียนไว้แล้วเขาก็จะนัดมา3 ก็
อืม
สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดอยู่ห่างไกลพื้นเที่ยงเราก็ใช้ระบบอสม.นะครับในการที่จะให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยไป กะเกณฑ์พี่น้องประชาชนเข้ามานะครับพาเข้ามารับการฉีด vaccine โดยทั่วหน้า อย่างนี้นะคุณจอมขวัญ
อ่า
เราต้องฉีดคนประมาณ50กว่าล้านคนเกือบ60ล้านคนอันนี้คือเป้าหมายของรัฐบาลนะครับ
อืม เรียนถามเพิ่มเติมตามข่าวที่มีการอนุมัติแล้วเรียบร้อยเนี่ยอย่างจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย จะเริ่มเห็นคนไทยที่ได้ฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้เนี่ยจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยเขาเข้ามา ขึ้นทะเบียนกับอย.เรียบร้อยเราจดทะเบียนให้เขาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เขาก็พูดชัดเจนว่าเขาไม่ขายเอกชน
ค่ะ ค่ะ
เขาจะขายกับภาครัฐเท่านั้น
ค่ะ
วันนี้กรมควบคุมโรคก็กำลังเจรจา นะครับวันนี้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันอยู่ในขั้น ตกลง term sheet เช่นเดียวกับไฟเซอร์ เช่นเดียวกับ ไม่ใช่มีตอนนี้มีอยู่2ยี่ห้อเนี่ยก็พูดได้เลยทั้งจอห์นสันแล้วก็ไฟเซอร์แล้วก็ การเจรจาก็เป็นเรื่องของกรมควบคุมโรคนะครับกับสถาบัน vaccine แห่งชาติเขาจะเจรจากับพวกนั้นไปตัวรัฐมนตรีไม่ได้ไปยุ่งเมื่อเขาเจรจาเสร็จแล้วเขาก็เอา เงื่อนไขต่างๆที่เขาตกลงกันในเบื้องต้นมาเสนอตัวผม ผมก็พิจารณาว่า รับได้ไหมมีอะไรที่มัน ขาดตกบกพร่องไหม
ค่ะ
มีอะไรที่มัน
ซึ่ง
ไม่อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์อะไรหรือเปล่าเขาก็ต้อง present ผมให้หมด present จบเสร็จผมก็ไปส่งให้นายกรัฐมนตรีนะครับนำเข้าครม.เพื่อขออนุมัติ
ค่ะ จอห์นสันจอห์นสันเนี่ยมาเมื่อไหร่คะ
เขาบอกว่าจอห์นสันจอห์นสันเนี่ยเขาบอกว่าจะเริ่มส่งภายใน ไตรมาส 4 Q4 ครับเขาไม่มีผู้ผลิต
อ่า
vaccine เจ้าไหนนะครับที่จะมาบอกเราตอนนี้เลยว่าเขาจะส่งเดือนนี้เท่านี้เดือนนี้เท่านี้ไม่มีเลยนะครับแม้กระทั่งต่อให้บอกว่าส่งเดือนนี้เท่านี้เนี่ยเราก็ต้องภาวนาว่า
ค่ะ
ขออย่าให้เกิดการระบาดรุนแรงในประเทศของเขานะเพราะเขาจะไม่ลังเลเลยที่เขาจะบล็อกการส่งออกประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องกังวลในระดับหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
vaccine พื้นฐาน vaccine หลักของ ไทยที่ จะนำมาใช้ให้กับประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแอสตราเซเนกามีฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทยเรียบร้อยดังนั้นตรงนี้เราก็ไม่ห่วงเหมือนกันเพราะถ้าใครจะมาแย่งเราไปเราก็พร้อมที่จะใช้ประกาศพระราชบัญญัติโรคติดต่อเนี่ยว่าเราก็สามารถที่จะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
control การ ส่งออกของเขาได้เหมือนกัน
ทีนี้โมเดอร์นาค่ะโมเดอร์นาคือตัวล่าสุดที่ได้รับอนุมัติจากอย.ถูกไหมคะโมเดอร์นาเนี่ยคาดว่ามาถึงเมื่อไหร่คะ
ใช่ โมเดอร์นาตอนที่เขามาติดต่อกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขา ค่อนข้างที่จะ พูดชัดเจนว่าเขามีกลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าที่เป็นภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับเราไม่มีปัญหาหรอกนะครับเพราะฉะนั้น เราก็บอกมาส่งเอกสารมาขึ้นทะเบียนกับอย.เราจะรีบขึ้นทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยก่อนซึ่งเขาก็ส่งมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโมเดอร์นาเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้คุยกับเขาเพราะว่าตอนนี้เรามี vaccine มากเพียงพอตัวโมเดอร์นาเองเนี่ยยังมีจุดอ่อนนิดนึง ในเรื่องของราคา นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเป้าหมายเขาคือ โรงพยาบาลเอกชนสำหรับผู้ที่ สามารถดูแลตัวเองได้พร้อมที่ไปฉีด vaccine เนี่ยจะซื้อเนี่ย เราก็ถึงขึ้นทะเบียนเผื่อไว้แต่ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ถามว่าจะซื้อเขาหรือไม่เนี่ยยังไม่ถึงจุดนั้นครับ
อืม อ๋อคือแปลว่าโมเดอร์นาต่อให้ผ่านจากอย.แล้วไม่ได้แปลว่าณตอนนี้มีแผนซื้อโมเดอร์นาเหรอคะ
ยังสำหรับรัฐบาลยังไม่มี
แต่ถ้ารัฐบาลไม่ซื้อโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่สามารถซื้อต่อจากรัฐบาลได้ถูกไหมคะ
จนกว่า ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ เราถึงช่วยไง คือโมเดอร์นาก็ไม่ขายเอกชนโดยตรงเหมือนกัน
อ่า อ่า
ยกเว้นเขาจะเปลี่ยนนโยบายผมไม่รู้นะแต่ล่าสุดเนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนเขาก็ออกแถลงการมาใช่ไหมว่าเขาไม่ขายโดยตรงกับเอกชน แต่ว่าถ้าเอกชนต้องการจะซื้อซึ่งก็อยู่ในนโยบาย
อ่า
vaccine ทางเลือกของท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เราก็มี องค์กรภาครัฐก็คือองค์การเภสัชกรรม
ค่ะ
พร้อมที่จะซื้อเป็นสะพานเชื่อมแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนใดที่ต้องการโมเดอร์นาก็ต้องมาเปิด ใบสั่งซื้อ มัดจำนะครับ ออกเทอมอะไรต่างๆที่ทำให้องค์การเภสัชกรรมเนี่ยไม่อยู่ในภาวะความเสี่ยงแล้วก็สั่ง vaccine เข้ามาให้
อ่ะ เข้าใจค่ะ คำถามคือนะคะสมมุติว่าเขามียืนยันว่ามีคนต้องการค่ะรัฐมนตรีโมเดอร์นาเนี่ยถ้าเอกชนโรงพยาบาลเอกชนเขายืนยันว่ามีลูกค้าที่ต้องการจะฉีดคำถามคือเร็วที่สุดเนี่ยโมเดอร์นามาเมื่อไหร่คะ
ก็ ครับ ก็อยู่ที่โมเดอร์นา
อ่า
จะบอกเขา
ไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนเราแล้วถูกไหมคะ
ไม่ใช่ แต่ก็ทุกคนก็ต้องทราบอะครับว่าถ้าจะฉีด vaccine ให้กับคนไทยตอนนี้มันก็ควรจะมาภายในปีนี้ใช่ไหมคุณจอมขวัญ ตอนนี้มันครึ่งปีเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิด
ใช่ใช่ค่ะ
ผู้ที่ ดูแลตัวเองได้ก็พูดง่ายผู้ที่มีปัญญาไปฉีดไปซื้อ vaccine จากโรงพยาบาลเอกชนเพื่อมาฉีด ด้วยการที่ไม่ต้องการจะไปจองไม่ต้องการจะไปเข้าคิวไม่ต้องการไปรออะไรเนี่ยถ้าเขาทำได้นะครับ ตัวโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็สามารถคุยกับ โมเดอร์นาซึ่งเขามีตัวแทนอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุยเสร็จ เพียงแต่ว่าไปติดนโยบายที่ว่าเขา จะต้องขายภาครัฐเท่านั้นนี่แหละครับองค์การเภสัชกรรมซึ่งตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเลยว่าต้องการให้มีทางเลือกให้กับโรงพยาบาลเอกชนนะครับตามนโยบายของ
ค่ะ
ผู้ประกอบการโรงพยาบาลภาคเอกชนองค์การเภสัชกรรมนี่นะครับจะเป็นสะพานเชื่อมให้
ซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลเอกชนเขายังไม่ได้บอกอีกเหรอคะว่าเขาอยากได้นะคะ
ก็เขาบอกเขาอยากได้ นะครับแต่เขาก็ต้อง
ดิฉันว่าชัดจะแย่อยู่แล้ว
เขาอยากก็ถ้าอยากได้ปุ๊บก็
ค่ะ
เชิญดู สามารถโทรไปหาบริษัทตัวแทนโมเดอร์นา ชื่อซูริกประเทศไทย ซึ่ง
ค่ะค่ะ
เป็นบริษัทขายยา ที่เป็น ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีเครือข่ายความสัมพันธ์พวกนี้รู้จักกันมากกว่าผมรู้จักเขาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถติดต่อกันได้เมื่อได้ออเดอร์มาสมมติจะเป็น
ค่ะ
5,000 โดส 10,000 โดส แสนโดส ก็แจ้งมาปุ๊บก็ รวมตัวกันไปให้องค์การเภสัช สั่งซื้อจากโมเดอร์นาเข้ามา เท่านั้นเอง
คำถามคือถ้าเอกชนเขาชัดเจนแล้วเขามีตัวเลขจำนวนนี้แล้วเขาไปบอกองค์การเภสัชกรรมนะคะคำถามคือว่าถ้าทุกอย่างมันเร็วที่สุดเนี่ยโมเดอร์นาเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่คะ
ครับผม Q4
ไตรมาส 4เหมือนกัน
ตอนนี้เรา Q4 เท่า
ค่ะค่ะ
ที่เขามาบอกกับผมแต่ถ้า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยใครจะมา Q3 หรือ Q4 อยู่ที่ออเดอร์ได้หรือยังไปคุยกันให้เรียบร้อยนโยบาย ทางท่านนายกมาชัดเจน เป็น bridge ให้เขาเป็นสะพานให้เขานะไม่ต้องไปคิดกำไรมากสำหรับองค์การเภสัชกรรมซึ่งตรงนี้เราพร้อมที่จะทำให้อยู่แล้ว
ค่ะ มาของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ก่อนนะคะว่าแอสตราเซเนกาของไทยที่จะผลิตในเมืองไทยเนี่ยตกลงออกมาเมื่อไหร่คะท่าน
ต้นเดือนมิถุนายนครับเขาจะส่งสัญญาที่เราเซ็นไว้ตั้งแต่ ปลายเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเขาก็เขียนชัดเจนว่าล็อตแรกจะส่งตั้งแต่เดือน มิถุนายนเป็นต้นไปของปีนี้เพราะ
ค่ะ
ณเวลานี้วินาทีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ ในสัญญายังไม่มีการล่าช้าใดๆทั้งสิ้น
ณตอนนี้ตกลงว่า ถ้าจะฉีดภายในครึ่งปีนี้ก็จะมีอยู่2ยี่ห้อถูกไหมคะก็คือมีซิโนแวคนะคะแล้วก็แอสตราเซเนกาซึ่งหมายถึงว่า
ที่แน่ๆ
หมายถึงรวมถึงแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ของประเทศไทยด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ก็จะมี2ยี่ห้อนี้แหละครึ่งปีแรกต้องได้ถูกไหมคะส่วนที่เหลือณตอนนี้ที่อนุมัติแล้วเนี่ยก็คือไตรมาส 4ไปเลยแต่ระหว่างนี้คือยังอยู่ในขั้นตอน
ผมว่า คุณจอมขวัญอย่าไปเน้นคำว่าแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทย เราซื้อ vaccine แอสตราเซเนกาครับ เขาจะมาจากจริงๆเขาจะมาจากโรงงานไหนเราไม่ต้องรับทราบแต่เราจะได้ vaccine แอสตราเซเนกาซึ่งมีมาตรฐานมีสรรพคุณมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราโชคดีที่เขาได้เลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ในประเทศไทยให้เป็นผู้ผลิต vaccine ยี่ห้อแอสตราเซเนกาในบ้านเรา สมมุติเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกิดสยามไบโอไซเอนซ์ ไม่สามารถจัดส่งได้มีอะไรเกิดขึ้นที่เราไม่อยากให้มันเกิด ทางบริษัท แอสตราเซเนกา Global ก็ยังต้องไปจัดหา vaccine ยี่ห้อแอสตราเซเนกาจากที่ไหนก็ได้ในโลกนี้มาให้กับเราครับส่วน vaccine ของซีโนแวคเนี่ย ด้วยความ ที่ vaccine ของเขาเนี่ยได้เข้ามาช่วยรองรับสถานการณ์ การระบาดตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเขาก็ส่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ทั้งหมดก็ประมาณ4ล้านโดสแล้วแล้วก็ได้รับ
ค่ะ
บริจาคจากรัฐบาลจีนนะครับในโควต้า1ล้านโดสของซิโนแวคเรายังไม่ได้สั่งแบบแอสตราคือเรายังไม่ได้สั่งแบบล็อตใหญ่เราสั่งมาเพื่อเป็นการสำรองนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ ทุกๆฝ่ายได้แนะนำเอาไว้ได้แนะนำมาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่าย บุคลากรทางการแพทย์ ฝ่ายอาจารย์ต่างๆบอกว่าไม่ควรจะมี
ค่ะ
vaccine ยี่ห้อเดียวแล้วก็สั่งสำรองไว้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราถามนะคือ4ยี่ห้อที่อนุมัติแล้วนะคะ2 ยี่ห้อเนี่ยคาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดไปจากนี้เนี่ยน่าจะมาไตรมาส4แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราพูดถึงสปุตนิกนะคะหรือว่าพูดถึงไฟเซอร์เนี่ยอันนี้คือขั้นตอนของ2ตัวนี้อยู่ถึงไหนล่ะคะ
ครับ สปุตนิก ท่านทูต รัสเซีย เพิ่งมาพบผมเมื่อวันซืนนี้เองบอกเขาว่าเราพร้อมที่จะขึ้นทะเบียน นะครับขอให้ส่งเอกสารมายังไม่ได้อันนี้สำหรับสปุตนิกยังถือว่า early มากๆยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการอะไรเลยนะครับเพราะเราต้อง
ค่ะ
ได้รับเอกสาร หรือว่ามีแนวโน้มจะขึ้นทะเบียนได้เนี่ยเราก็ถึงค่อยดูว่า เรามีความต้องการไหม ที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันพออยู่หรือเปล่าหรือไม่พอ
ค่ะ
นะครับเรามีความต้องการที่เอามาเป็น
ค่ะ
vaccine ทางเลือกอีกหนึ่งทางหรือเปล่าก็ค่อยว่ากัน
ส่วนไฟเซอร์ค่ะรัฐมนตรี ค่ะ
ไฟเซอร์ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการ เจรจา term sheet เหมือนกันได้มีการทำความเข้าใจระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับทางผู้ผลิตยา ว่า term condition ต่างๆเป็นยังไง ไฟเซอร์บอกว่าสามารถ ทยอยส่งได้ถ้าเราสั่งซื้อเขาได้ ภายในเดือน มิถุนายนเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถทยอยส่งได้ใน Q3 Q4 เขาพูดง่ายๆก็คือส่งได้ภายในปีนี้นั่นแหละนะครับก็คือพูดง่ายๆตั้งแต่กรกฎาไปจนถึงธันวาเนี่ยไฟเซอร์จะส่งให้เรา20ล้านโดสถ้าเราตกลงการสั่งซื้อกับเขาได้
อืม
เหตุผลที่เรา ต้องพิจารณา vaccine ยี่ห้อไฟเซอร์ อย่างซีเรียสเนี่ยก็เพราะว่า เขาเป็น vaccine ยี่ห้อเดียวตอนนี้ ที่ จะ cover อายุเด็กตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป ทุกวันนี้แอสตราก็ดีซิโนแวคก็ดีเนี่ย เรายังฉีดให้กับคนอายุ 18 ขึ้นไปอยู่คุณจอมขวัญก็คิดดูว่าเด็กอายุ 12 ถึง 18 เนี่ยผมก็ว่ามีอยู่หลายล้านคนนะ
อืมค่ะ
แล้วก็การที่เราสามารถ เจรจากับไฟเซอร์นะครับแล้วด้วยเงื่อนไขอื่นๆผมเรียนได้ว่า ค่อนข้างเป็นน่าพอใจ เราเป็นเงื่อนไขที่รัฐบาลไทยรับได้นะครับ เราเจรจากับผู้ผลิตโดยตรง สิ่งที่กระทรวงสาธารณสุข ถ้าเราสามารถนำเอา vaccine ของไฟเซอร์ มาให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้ ในจำนวนถึง 20 ล้านโดสเนี่ยก็ ทำให้ เยาวชนตั้งแต่ 12 ถึง 18 ได้รับ vaccine กันทั่วหน้า คุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะสบายใจ
อืม
เราก็จะมี vaccine เนี่ยคอยทำให้มั่นใจว่าในทุกๆเดือนพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะได้รับการฉีด vaccine สรรพคุณของทุกยี่ห้อเหมือนกันหมดครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเป็นนัยยะสำคัญนะครับ vaccine ทุกยี่ห้อป้องกันการแพร่เชื้อได้ ป้องกันการเจ็บป่วยหนักและป้องกันการเสียชีวิต